สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า พาเข้าไปอีกแล้วจ้าพี่น้อง บ่าวต้อม
สวัสดีครับ
หัวอากาศยามเช้าด้วยจ้าพี่น้อง เข้ามาปุ๊บก็เห็นปั๊บเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
เฮ็ดยังนี่
เห็ดถ่าน
เก็บเลย ฟ้าไปเฮ็ดงานจ้า
โอ้ เบิ่งดู
ออกมาแต่ห้องก็ตีห้ากว่าแล้วจ้ะพี่น้องมาถึงนี่ก็หกโมงกว่าเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ ดอกใหญ่ๆอวบๆสวยๆนะเนี่ย
มาตอนหัวเช้านี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ดอกใหญ่ๆอวบๆนั่นเลย
เห็ดถ่าน <laughs> ขาบักใหญ่เนาะ
ขาวใหญ่ ไปหาต่อ
มาเก็บคือบอเอาขยะเอาก่อนนะ ไป เนี่ยบ่ต้อม กำลังงามเลยบ่ต้อมเอ้ยมาไว้ เนี่ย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 หลายดอกอยู่บ่ต้อมพี่ พี่พี่พี่ฮะ หลายคือกันบ่ เอาตัวบนก่อนติ เอาตัวนี้ก่อนป๊าดพี่น้องจ๋า โอ้โห เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน งามเลยมาแต่เช้างามสาวลุงบอกเลยงาม คนจ้ะ
โอ้โหมีดอกสวย
มาฟ้าเก็บเอาก็ได้ไม่ต้องรีบทำงานจ้า โอ้ยบ่ต้อมเขี่ยแล้วนะ โอ้ หม่องเดียวนะใช่ไหม
ดอกสวยเลย
หม่องเดียวเลยอะ มีบ่
มี
อ้า
โอ้ยดึงหัวหลุดเลย
ว ได้อยู่บ่ขากันนะ โอ้ยยังอยู่ เอาได้บ่หันมันเป็นเหยียบแล้วบ่ โอ
โอ้
้ มาดูกันต่อพี่น้อง งามขนาดนั้น
โอ้เขี่ยหัวคิดหัวคว่ำไปเลย
<laughs> เขียนเขาคิดของความมันเลย
ดอกสวย ไปหาต่อ
ไปไปเอาตรงนู้นเอาตรงนู้น นี่นี่บ่ต้องงามขนาดนี้
เข้าป่าสองคนคือเก่า
อืมกำลังงามเลย นี่บ่
โอ้ยมีแต่หัวอีกแล้ว
ไม่เลยบ่ อืม มาที่พี่พี่
อืม
มากันมา พี่น่ะโอ้ตั้งหลายดอกบ่ต้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ดอกสวยๆอวบ
สรุปบอกแล้วมาลัดตอนเช้าหางามเนี่ยว่ะ
โอ้ย
พี่พี่ พี่ตั้งหลายดอกบ่ต้องนะ เจ้าเหยียบลง พุ่นน่ะ ความงามพี่น้อง
สวยนะ
เดี๋ยวเอาได้อยู่บ่ แต่มันจะมีเนาะโอ้ยงามขนาดพี่น้อง
อืม
กำลังงามเนาะบ่ต้องเนาะ
สวย ดอกเราสวยดิ
มีนะอ๋อ
เราเคลียร์หัวคิดหัวความไปแล้ว
หมดแล้วบ่
หมด
หนึ่งเดียวเลยเนาะบ่ต้อง อ๋อพี่น้อง หนึ่งเดียวแล้วจ้ะพุ่น
สองสามดอก ช่วงนี้อยากวางละคน อยากไม่อยากขึ้นบันไดแล้วช่วงนี้ โอ้เน่า
เพิ่นก็หากินได้ได้บ่ต้อง
เน่า
เน่าบ่
เน่า
พี่ตัวนี้ ตัวกำลังงามตัวตัวนี้
มาต้อมขึ้นขึ้นมาหาก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง
ที่เพิ่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า เพิ่นอยากเด้อยากเด้นะบ่ต้อง นี่เด้บ่ต้องงามขนาดบ่เอาบ่ เอา เอาไหม ดอกใหญ่ขนาดเนาะ
นกฮูกคนละ
โอ้ถ้าข้างตะกร้าแม่นบ่
ผมแม่น
มีแน่บ่แม่นบ่
บ่มี
อ๋อหลงตาเพิ่นอีก
สวยนะ
หาต่อจ้ะพี่น้อง อืมดอกมงมกขนาดเลย เป็นสองบ่ต้ม สองดอกบ่แล้วขา
ดอกโอ้ดอกเดียวเอง
นั่นดิ
โอ้นู่นนู่น
ข้างล่างขาวๆเลย
นู่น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  ดอกนู่นดอก
นี่ยังขาวๆอ่ะคุณเนาะขาบ่นั่นดิ
ไหน
นั่นดิ อ๋อรอยเพิ่นเขี่ยเอา
นี่ดอกนี้นะ
กำลังงามเลยเนาะ
อันนี้ดอกนี้ของแท้ ดอกสวยเลย
น้องจ้ะ หลงตาเพื่อนเนาะบ่าวต้อม
เขาก็ไม่ได้ขึ้น
นี่ละโงกบาง
เขาก็ไม่ได้ขึ้นมาเนาะ เห็ดละโงกแดง โอ้
เอาเสื้อออกเลย
หักครับ
เอาขานะเอาขาเสื้อนะออกเลย
เนี่ย
นั่นแหละ ไป ดอก
หักซ้ำสรุงเลย
หลงตาเพื่อนอย่างวะ ยังงามอยู่เลยแต่ว่าเนาะ
งามอยู่ สองดอก เจียวอิ่มเลย
<laughs> ไปหาต่อ มันจะพี่น้อง มองเดียวนี่ป้าเป็นมันยี่สิบสามสิบดอกบ่บ่ต้อม
โอ้
แต่เพิ่นบ่มาเนาะ
โห โห
ว่ามา เดี๋ยวตากับเจ้าบ่ มาเข้าเก็บบ่ต้อมหลายขนาดจ้ะพี่น้อง
ดูดอกแต่ละดอกสวยๆ
พูดนะ บ่ฝรั่งบ่ต้อมจ้ะ เฮ้ย
อืม
ป้าบังพี่น้องจ้ะ
ส้มอยู่
ป้าจะออนภาษาลงอยู่บ่จ้ะพุ่นนะ พุ่น หลวงตาเพิ่นนั่นอยู่ไหนพุ่น พุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะขาวจากภาคอยู่พุ่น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 แหงแหงเห็นแหง พุ่น
เห็ดไข่เป็นป่าเลยพี่น้องเป็นดงเลย
ดงเห็ดไข่หม่องเจอบ่องเห็ดไข่อีกแล้วเนาะบ่ต้อมเป็นดงเลยอะเนาะ
จ้ะ
อืมหลวงตาเพิ่นพี่น้อง หลวงตาเพิ่นอีหลีเนาะบ่ต้อมเนาะ
บางทีเขาก็ขึ้นมาไม่ถึง
พี่น่ะ อ๋อบ่ต้อมพี่
อืม
สะออนขนาดนะบ่ต้อมเนาะ
สะออนอ่ะ
ยังหลายอยู่บนนะบ่ต้อมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทิ่มหัว เห็นไหมป้าดอกมุกขนาดบ่ต้อมเอ้ยพุ่นนะ
ดอกมุก
เนี่ย
ดอกสวย
ป้าดพี่น้องมึงนะ มันเท้าฝ่ามือเจ้าบ่บ่ต้อม
ดอกใหญ่เลย
เห็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นอยากได้อยู่ได้บ่ต้อม
ขายไหมถาม ต้อมบอกตรง <laughs> ต้อมมันจะส่งแบบไหนอันนี้
บ่จักอันความส่งเนาะบ่ต้อมเนาะ แบบว่าเพิ่นเป็นเฮ็ดที่เปราะบางเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดที่บอบบางถามว่าพ่อต้อม อยากขายไหมพ่อต้อมก็
พี่พี่
ทำไงอ่ะมันมันมันส่งยากอะพี่น้องช่วงนี้โควิดด้วย
รอทางนี้ก่อนนะรอทางนี้ก่อนนะ
นี่ อืมใช่
อืมสะออนจ้ะพี่น้อง
ดอกก็สวยนะเห็นไหม
หม่องเดียวเนาะบ่ต้อมนี่นะ
หม่องเดียวเกือบเต็มตะกร้าพี่น้อง บ่ต้องไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย นี่บ่ต้องพูดเรื่องจริง หม่องเดียวเกือบเต็มตะกร้า
เอาทางนี้ก่อนบ่ต้อมมา เอาไปก่อนเอาไปก่อน
โอ้ย
อ้าวเฮียอะไร
ไป
พี่พี่พี่บ่ต้อมจะเบิ่งพี่นะดอกบักใหญ่พอนะ สะออนจะพี่น้องหมดแล้วเนี่ย ปาดขาก็บวมเนาะบ่ต้อมเนาะ เฮ็ดละโงกได้สองดอกเนาะ
เห็ดตะกร้าสองดอก
ที่เหลือก็เฮ็ดไข่จ้ะพี่น้อง
ในเห็ดไข่
ปาดบ่ต้อมเอ้ย เอาพี่
ไปพู
เก็บเก็บบ่ต้อมแล้วเนาะ พุ่นพุ่นบ่ต้อมพุ่น เนี่ยเนี่ยเอาดอกนี้ก่อนนี่ เอาได้ปะ
เอาไม่ได้แล้ว
เอามาได้โรยแล้วนะ
ได้ได้ได้เลย
ทิมทิมทิมจะเอากันมาพี่พี่พี่มาพี่
ได้
เอาตัวที่เอาได้บ่ต้อม
นี่นี่
พุ่น
นี่สอง
ต่อยังต้องหลาย
หมูเดียวเต็มตะกร้าพี่น้อง นี่เรื่องจริงเลยพี่น้องหมูเดียวเต็มตะกร้า เบิ่งดู
เกือบเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เนี้ยยังไง เก็บบ่ต้อง
นี่นี่นี่ด้วย
อีกบ่เอาเกือบสาวลงเหยียบแล้วเนี่ยบ่ต้องเลย ปาดบักดอกเนี่ยพี่น้อง เอาเก็บเก็บเก็บ
สวย
พี่ดอกนี่บ่ต้อง เอาเก็บเก็บเก็บบ่ต้อง
เนี่ยเห็ดละโงกครับ
เฮ็ดงอกบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเห็ดไข่กับบ่ต้อง มาเนี่ย สามดอกติดกันเลยเนาะบ่ต้อง
เรียงเป็นแถวเลย
ยังบ่หมดเด้อจ้ะพี่น้องคุณยังหลายอยู่จ้ะ
ยังยังยัง
<laughs> ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่
ยังยังยัง
เนาะบ่ต้อง
เต็มตะกร้าเลยพี่น้องเลย พี่
มีแค่เห็ดละโงกสองดอกเลยจ้ะพี่น้องข้างในเนาะบ่ต้อง
เราจะเห็ดไข่ทั้งนั้นเลย
บ่เอาบ่ต้องบ่เป็นละ
พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้หมอต้อมจะหาเห็ดไข่เห็ดตรงเนี้ย ทักมาหาหมอต้อมเลยนะถ้าอยากมา
บ่ต้อมสิพามาแม่นบ่
เดี๋ยวหมอต้อมพามาหา นู่น เฮ้ย
เกือบจะลงเหยียบอ่ะ นี่นะ ดอกน้อยบ่ พี่น้องจ้ะสาวลุงบริตัวได้จ้ะคนน่ะ ดอกมากใหญ่นะบ่ต้อง
ดอกใหญ่
ปิ้งตามแจ่วเข้าท่าได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าบ่แม่นเรือเด้สาวลุงสิเข้าท่า
อืม
<laughs> แซ่บจ้ะ
นี่ อุ้ย
ปาดบ่ต้องขอเนาะ เอาเก็บเก็บมาเนี่ย งามขนาดจ้ะพี่น้อง เอาเก็บเก็บเก็บเอาต้อง หลงตาเพิ่นเนาะ สองดอกอีหลีจ้ะเห็ดละโงกเพิ่นก็ได้
ดอกสวยเลย
ยังบ่
ลอง
ยังบ่หมดยังวะ
ออกเป็นแผ่นแล้ว
หม่องเดียวเลยเนาะบ่ต้องเนาะ
ป่องเดียว สวย สวยๆงั้นเลย
พี่แต่พี่ก็ยังได้บ่ต้องเลย
เดี๋ยวต้องไปดู
ยังบ่หมดเด้อ พี่ เป็นตั้งหลายดอกจ้ะพี่น้อง ปาด
บางดอกนะดอกสวยๆทั้งนั้นเลยมันนี่
<laughs>
ไม่ผิดหวัง ขึ้นมารัดเช้าเลยเนาะสลง
จ้า เอาได้ป่ะ คือเป็นโบไหมฮะกินกือกินเหรอ
บวก ปวก
โบกิน
บวกอยากกินขา
เอาเอาแต่ก็ลืมแล้วหันดอกงามๆเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
ลืมมาได้ได้ดอกงามขนาดนี้บ่ต้อม ไป
สวยเลย
อืม เห็ดไข่ก็ยังเก็บบ่หมดจ้ะพี่น้องบ่ต้อมห้องแล้วเบิ่งเห็ดอันเพิ่งก่อนว่าซั่นน่ะ
เห็ด เห็ดเพิ่ง
หลายดอกเนาะบ่ต้อม
หลายดอก เราต้องเก็บไปสามสี่ดอกเมื่อกี้นี้ เดินหาได้อีก
นี่เห็ดไข่บ่ต้อมเอาก่อน
พอดอกพวกใหญ่
ดอกใหญ่อย่างวะสาวลงบอกมาลัดตอนเช้าดอกใหญ่
แข็งปักดอกไปถูกผลก่อน
นี่ป่ะ
อืม
จ้า
เป็นสามดอก
สามดอกเลยเนาะโอ้ยงามจ้ะพี่น้อง หม่องเดียวเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
มองเดียวเลย
ไม่ได้ไปใส่ได้จ้ะพี่น้อง
อืม
เก็บหม่องเก็บหม่องเดียวเวิ้งวะเวิ้งวะเองนะพี่น้อง วนไปวนมาปานเข็มนาฬิกาเนาะบ่ต้อม
โอ้โอ้โอ้น้ำ
สามสี่ดอกจ้ะ โอ้ยล้นตะกร้าเลยบ่เมื่อบ่เฮาก็ได้
แป๊บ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 เดี๋ยวหาย หน่อยก่อนพี่น้อง ล้นตะกร้าจริงนะพี่น้องนี่ เบิ่งนะแม่
<laughs> ดอกกำลังงามเนาะ
งามเต็มตะกร้าปิด
เต็มเลยนะจ๊ะพี่น้องตะกร้า
แป๊บเดียว
เฮ็ดไข่เอาหม่องเดียวแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เนาะบ่ตอม
เดิน มองที่เราเคยเอา ถึงเดินเข้ามาหาเลย
แวะมาเบิ่งเลยเนาะ
แวะเข้ามาเลย
ไป ยังงามอยู่จ้ะ ไปบ่ต้อมออกไปนอกไป เอาเก็บก่อน โอ้ยกำลังดอกน้อยเลยเนาะ เต็มตะกร้าแล้วบ่ต้อมอ้าเหมือนเงาหมดพี่น้อง
เน่า
บ่จ้ะเนี่ย มีอยู่บ่ มามาเอาเห็ดสิ
นี่นี่นี่ ใช่
อืม
ดอกสวยๆ ไป
โคคือฮักดอกสวยๆต้อง ใกล้ตะกร้าจ้ะพี่ เบิ่งนี่ ดอกงามเอา เมื่อได้เฮาก็ได้เต็มตะกร้าแล้วไปเฝ้าเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวว่างเขาขึ้นมาใหม่เนาะสรุป
จ้าว่างๆก็ขึ้นมาใหม่ เละบ่เละก็จะเอาเลย
ไม่ได้เละแข็งปาก
พูดน่ะ จนล้นตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บเป็นไข่รอบนี้ล้นตะกร้าเนาะบ่ต้อมเนาะ
เอาสอง
มีดอกบ่
อืม
ดอกงามเนี่ยดอกนี่ มีอีกบ่
ไม่เห็นเลย
จ้าเข้ามาเร็วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่ต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวลงกะ เก็บเห็ดเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
ไปบ่ต้อมเฮากะ
วันนี้ก็สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าพี่น้อง ไปกลับบ้านดีกว่า
โอ้ เกือบล้ม สวัสดีจ้ะพี่น้อง